อ่า ครับพี่น้อง ขณะนี้ครับ ตอนนี้ทีมงานอาจารย์คอนวอยนะครับเพิ่นกำลังตั้งเวทีครับพี่น้องครับ เพื่อเตรียมเปิดฤดูกาลนะครับ มื้ออื่นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้เราก็จะซ้อมใหญ่นะครับ อ่า ซ้อมใหญ่กันนะครับมื้อนี้ตอนนี้ทีมอาจารย์เพิ่นก็กำลังตั้งเวทีนะครับ อ่า นี่แอดมินเราก็เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ พร้อมด้วยกับแม่
อันนี้อันนี้อันนี้
สัมพันธ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนี่ครับผม
สวัสดีครับ
<coughs>
สวัสดีครับ
อ่า น้องท็อปนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้น้ำท็อป
น้องเทวริต
อันนี้น้ำเออเดี๋ยวของบอส
แม่ไก่ของใคร
อันนี้แอดมินเท่าครับผม ไอ้ตันครับ
สวัสดีครับสวัสดี
คือมืดแต่ปะเดี๋ยวเอาไหมได้
อันนี้ของใคร
อันนี้
อ่าแกงแล้วปะนี้ เดี๋ยวอันแม่โดมมันท่านได้อันนี้อยู่มันท่านได้มาอยู่ครับ
แกคงไม่ได้มานี่ละมั้ง
ฮะ
คงไม่ได้มาละมั้ง
เพิ่นสิได้มาดึกๆพุ่นแล้วแล้วจังเอานี่ก็ได้จังให้เพิ่นก็ได้ เดี๋ยวอัน อันใดก็ให้บอส
ไหนดูที่มีอะไรมั่งมีไก่กับหน่อไม้
มีหน่อไม้นะครับ แล้วก็มีไก่ย่างกันเขาสวนกวางกวางครับกวางเนี่ยเขาสวนกวางนะครับ
ฟังโว้ย ฟังโว้ย
<laughs> แม่ได้กากหมูมานะครับ
ผู้ใดมานะข้างหลังข้างหลังผู้ใดมา
โอ้สวัสดีครับผม ผู้สาวทั้งอุดรตัวนี้ แม่ฮักอ่า แม่พิษสมัยนะครับ
จ้า
ใช่ล่ะผู้ผู้ขับรถมาส่งมามาพานำอยู่ในรถ
อยู่ในรถค่ะ เราบอกว่า
เอ่อ
คือบอกให้ข่อยไปเช็คอินซะก่อนเดี๋ยวข่อยว่าอยากมาว่าซั่น
โอ้โห
เขาจะไปนอน
โอ้จักหน่อยเดี๋ยวจังไปอันจังไปพักจะไปห้องพักก็ได้
ก็เลยว่าบ่ต้องดอก เดี๋ยวไป
อันนี้ของไอ้จิม
ห้องอังกิน เอาใส่ขึ้นรถผมไปก็ได้แม่ <coughs> เอาไปในรถก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวอันเพิ่นมาก่อนของไอ้ต้นแม่ของแม่เฮ็ดแก้วปลาแดกมาฝากสู่คนมื้อนี้ครับ
แอปเปิดก่อน
เราบอกว่า
ผม <laughs>
พี่เสสัมพันธ์ดูลืมมาเขาไหม
โอ้ยกระติกหนึ่งนึ่งมาเรียบร้อยกะแล้วไม่เอาไม่ได้กินแน่
มี ลืมมาเขาวะนะ
เราบอกว่าผู้อยู่ไกลหนึ่งข้าวเหนียวมาหลายๆในเด้อว่าซั่น
เลย คนอยู่กรุงเทพนึ่งข้าวเหนียวมา
พอดีมื้อเช้านี้ พวกนัดอันนัดศูนย์เขา
ตับตับปลาร้ากับสร้างจากเขื่อนลำปาว
อ่าอันนี้อ้ายพระเนตรเท่านะครับผม
นัดศูนย์เขา นัดศูนย์เขาเก้าโมงสิบห้า
อ้ายพระเนตรนะครับ
เก้าโมงยังมาได้ออกจากบ้านอยู่
แซ่ แซ่สร้างบอดเพิ่นอยู่หั่นไป เอาไปให้หาบอดเล่ากันครับ
ไปไหน
เราไปด้วยเหรอไปวัดดีเป็น
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่น้อง
โอ้รถรถ
อุ้ยไม่ได้กำลังเงินเมื่อกี้กำลังเงินผ่านหนานี่เดี๋ยวพอดีเลยอัน
ครับ นี่เด้บอสบอสสวัสดีครับผม
บอสครับ
บ้านแฟนคลับหัวใจฟ้าเพิ่นได้แนวมาฝากครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
สวัสดีครับคุณลุงแม่ป้าว่าน้องแม่
พี่สวัสดีครับ
โอ้อันนี้บ้านฮักวรชัยบ่
ไก่ไก่ไก่
ค่ะ
ไก่เขาถึงกวงที่ทักหาเนี่ยครับ
ค่ะ
เอาบ่
เออนี่ละนี่ละ
ปาด
แอดแอดมินสุภชัย
อันนี้คือจอดหรือจากร้านนั้นเลย
จากร้านนั้นเลยวนยูเทิร์น
โอ้เออเออร้านผมไปกินเป็นบ่
น้ำหาร้านนั้นเลย แมนแมน
เล่ากับเอซี่สาวไหนอันนี้ร้านนั้น เออสี่พันคนขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ได้ปิ้งไก่ผมก็สิไปฝากทีมงานกินต่อละเดี๋ยวมีอันนี้ก็สิจงให้แม่น้ำเพื่อนอันนึงก็สิทีมงาน
ครับครับ แล้วก็ อันนี้ขนม
โอ
อันนี้ขน้มบอสครับ
ดีใจหลายๆอันนี้บ้านฮักวรชัยเนาะ
บ้านแฟนครับ
ครับแฟนคลับ เอฟซี
บ้านแฟนครับอ่านี่ขนมบอสนี่นี่เป็นฝาก
โอ้ นี่ โอ้หัวใจสีฟ้าโอ้สุดยอดสุดยอด
เอาฝากไว้นี่แหละ
ฝากแช่ซอยกันเมืองแย่งซอยกันเด้อบ่แรงน้องไม่พ่อมีติ
น้องไม่พ่อ
น้องไม่พร้อม
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆครับนั่น
อ่านั่นฝากฝากบอสแจก
แจกเนาะ
อ่าครับคอนวอยครับ
คอนวอยเนาะ นั่นเอา
อ่าเนี่ยผมซื้อให้ก็ได้
เออ อันนี้
แอดมินเต็กแอดมินพี
แอดมินพิษนั่นเดี๋ยวไอแอดมินพิษมามามาหาพี่น้องเราเดี๋ยวเอาไปเอาไปแจกคอนวอยแมนเบิร์ดมาเอาพี่เร็วโลบงเบิร์ดมาเอาขนมเร็วมาคอนวอยมาอยู่ข้างหลังเร็ว
มาอาจารย์มา
ขอบคุณนะครับจากบ้านฟ้านะครับ
บ้านหัวใจสีฟ้าครับ
บ้านหัวใจสีฟ้านะครับ
ดีใจหลายครับมื้อนี้อ้ายชายครับแม่แม่เพิ่นมา
อ่า
นะครับ
แจกข้างบน
ยี่สิบสามยี่สิบสี่เลยสองมื้อเลยมื้อนี้
อ่า
แม่จะมาเราออกมาวันที่ยี่สิบหก
เอาก็ยุ่ง
ยี่สิบ
ย่า
จะไปนอนอุดรเลยมาสั่น
ไปอุดรเล่นมาโอ้ยพอดีทั่วไปทางอุดรหนองบัวลำภูแม่นบ่
ขากลับนั่งหมดเลย
ครับ
ขากลับก็ อุดร
อือฮึ
แอร์พอร์ตอุดรไอ้ดอนเมือง
เออกับมืออื่นไหมมืออื่นจังมาตัง มืออื่นจังมากลางมือมากลาง
คนน่ะหัวใจฟ้ารัวๆเลยในไลฟ์สด
หัวใจฟ้าเรื่อยๆเลย
อยู่หลังหันหลังหันหลังหันอย่างเดียว
โอ้ยดีใจเนาะฝนบ่ตกไหม อุ้ยตอนตอนนั้น ตอนอยู่กับหมู่บ้านน่ะ
บ่แล้วผู้ใดที่เอาไปเอา
จังว่ามื้อนี้แจ้งจังปังครับมื้ออื่นขอให้เป็นแบบนี้
มืดจนรถ
เอออันนึงที่คุ้มรถไปยังต่อมารถ
ภาวนาให้มันตกวันนี้ไหม เพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่มันถึงจะออก
ฮะ
ภาวนาให้มันตกมื้อนี้มื้ออื่นมันบ่ต้อง
อย่าทอดตกมื้อนี้สิได้ซ้อมอีกอยู่
ซ้อมก็ได้ดอกเก่งแล้ว
<laughs> มื้อนี้ก็อย่าให้ตก
เก่งแล้วว่าซ้อมก็ได้มันตกซ้ำมื้อนี้
สิได้จักเต้นมืออื่นน่ะ
คันมันอยากตก เพราะว่า
มืออื่นสิได้จักเต้น
เขาบอกว่า มีคนเขาบอกว่า ถ้าสาวน้อยไม่เจอฝนแสดงว่าของดี
ของดีของดีครับ <laughs> บ่ตกดอกบ่ตก
สาวน้อยไม่เจอฝนเพราะว่าหนักอีหลีจนได้จอดข้างทางนะ
พวกแม่ต้องไปปักตะไคร้ไว้เลย
มันสิถ่วม
<laughs>
มันสิถ่วม
ไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับ
อ้าวนึกว่าพระ
โอ้ ถอดเผือกออกแล้วคือเป็นสี
อุ้ยทำไมจมูกสวยจังเลยไปทำอะไรมา
คมคม ขึ้นกว่าเก่านะครับรอกว่าเก่าครับพี่น้องครับไอ้
อุ้ย
ไปเฮ็ดอยู่บ่
มามาเดียวครับนะ
เพลงหมอลำบอ
ผมผมว่าสิมาเป็นพระเอกเหรอครับปีนี้
เอา
อ่ะ
บอละค่ะเต็ม
<laughs>
เป็นแต่คอนวอยว่างคุณแบบนี้ต้องเป็นคอนวอยนะ
เอาไปอีกรถแห่ยังเดียวอยู่เด้ครับยังบางอยู่เด้
เออขั้นหนึ่งยังไม่ได้เลย
อีกคันหนึ่งแหม
ไม่เอาเดี๋ยวไม่
เปิดออดิชั่นไหม
เดี๋ยวไม่มีงานจ้าง
ออดิชั่นหรือยัง
บอดิชั่นดอกครับ
ที่นี่เขาเสียงไหลเรคคอร์ดเลยนี่
<laughs>
เอ้า
โอ้ย
โอ้
นี่เขาเขาอยู่ชมรมเสียงไหลเรคคอร์ดค่ะ
พ่อค้า พ่อค้าแม่ขายผู้ใดมาก่อนได้ขายก่อน
เอา เสื้อโอ้ยเขา เดี๋ยวรอชม
สิได้ซ้อมใหญ่บ่มื้อนี้
แม่นครับ วันนี้สว่างแน่นอนครับสอดแจ้ง
สิ สว่างแน่นอนบ่สว่างได้เวทีก็สิแล้วเที่ยงคืนเนาะ <laughs>
เนี่ยร้านไส้ สองเดือนจึงคือเหมือนนะ
ทีมงานไอ้สวัสดีครับผม ทีมงานหนึ่งสารคามนะครับ
กำลังกำลังชุลมุนครับ
กำลัง ชุลมุนกำลังเตรียมของนะครับมื้อนี้มีไลฟ์สดให้เบิ่งฟรีพร้อมแม่นบ่ครับ
เออเพิ่นว่าเขากลุ่มจักฟรีหรือบ่ฟรีครับบ่จักคือกันครับ
บ่ <laughs> ก็สิบ่ฟรีอยู่บ่ซ้อมแหมซ้อมใหญ่แหม
ซ้อมบ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นให้เสีย
อืม
เข้าไปในกลุ่มบ่นะครับ ผมบ่จัก
รอเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวบอสเพิ่นสิแจ้งนะครับ
ถ้ากันถ้าเขาเมียบ้าน เอฟซีอยากฟังเสียงเสียงแล้วมานะเห็นปะเนี่ย
โอ้ เอาไปหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เอาข้างเลยบ่นี่
โอ๊ย
ไม่ได้แต่งหน้าเพิ่งไปตัดผม
มื้อนี้มีเซอร์มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ไหมครับวันนี้ครับ
มีครับ เห็นได้ข่าวว่า มีเซอร์ไพรส์บ้านหัวใจสี
คนน่ะ เดาตัวผมตลอดไหมตัวผมมาหลายงานแล้วเดะ
เอา
ตัวผมมาหลายงานมากเลยว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างงั้นอย่างงี้
ก็นี่ไง เดี๋ยวคืนนี้จะไปเซอร์ไพรส์
พอถึงงานก็มิดซีหรี่เลย
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ให้คุณไง คุณวรชัย
ฮะ
เดี๋ยวคืนนี้จะผูกโบไปให้เลยค่ะ
บู <laughs> ครับ
ขอบคุณด้วยนะครับนี่ อันนี้จะไปให้ซอกับให้บอสที่บ้าน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
ครับผม เป็นไก่ย่างอั่นเขาสวนกวางครับ
อืม ไก่ ไก่นี้ไก่อะไรครับ ไก่บินได้หรือไก่บินไม่ได้
ก็น่าจะ น่าจะ ตอนนี้น่าจะบินไม่ได้แล้วครับ <laughs>
ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ บ้านหัวใจสีฟ้าแมนบอ
ครับบ้าน
พระเอกเงินล้าน พระเอก
เดี๋ยวๆ
แล้วอะไรพระเอก
พระเอกมีหนี้เป็นล้าน
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เอา
<chuckles>
มาอยู่นี่พระเอกเงินล้านแล้วเดเอา เอาตีมูลค่าเนี่ย
ล ล้านอยู่ แต่ว่าเป็น
เดี๋ยววันเปิดวงเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์อีก ฉันว่าต้องมี
อืม คันมีก็ โอ๊ย ก็ดีใจแรงหั้นแหล้วเนาะ แต่ว่า
น่าเพราะเพราะอะไรเพราะ
คงสิจั่งใดบุ บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มี
การ
อันนี้ก็ ถ้า ถ้ามีก็ โอ้ สุดเซอร์ไพรส์อีหลีแหล้ว เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นมีเลย
อืม แล้ว อันนี้ในในนามแบบว่ารถแห่จะเอาปะเนี่ย
เสียโนนคือตั้งหันมีโดดแค่พะนะพะอยากฟัง
หน่วยสอง รถแห่หน่วยสอง
จะเอาตี
เอ้า ก็สิบ่
คิดดีๆด้วยล่ะ
เอ้า บอสเพิ่นก็สิบ่อันนี้อยู่บ่
บอบอบอเขาต้องให้พวกเราเคาะกันเองไหม
เอ้า ผมก็หน่วยแรกอยู่แล้วแหม
เอาบอ
ผมหน่วยหนึ่งอยู่แล้วแหม ผมก็หน่วยหนึ่งอยู่แล้ว <chuckles>
เราอาจจะสลับหน่วยหนึ่งหน่วยสองเนี่ย เอาไปเอาไปครับ
<laughs> อย่าปากแรง <chuckles>
อย่าปาก
ดีจากบ้านกวด ซื้อบัตรชมวันเปิดวง
ครับพี่น้อง โอ้ เวทีเรา
เลขหลุดไหมเนี่ย
อย่าลืมครับพี่น้องครับมื้ออื่นมาเป็นกำลังใจเด้อนะครับ อย่าให้พี่น้องมามวนหนาเวที มวนซืนโฮแซวน้ำกันนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากมื้ออื่นก็สิมา มื้ออื่น มื้ออื่นแม่ ยาย ญาติพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าสิมาสามคันรถว่าซั่นว่า
บอกว่าเอาหัวเขามา
ยายเฒ่าก็สิมา ยายเฒ่าก็สิมา
ไม่ไม่มันหลายคนแม่หนึ่งไม่
เพิ่นสิหนึ่งมาอยู่ครับเพิ่นสิหนึ่งแม่สิหนึ่งมา อันนี้บ่ทันได้ถามบอสอีกเทื่อหนึงอยู่ว่า
คนอีสาน
ว่า
กินหยังมันก็ว่าแล้ว
มีบทเรียนแล้วเนาะคนขึ้นภาคกันมีบทเรียนแล้วเนาะคนคน
ไม่วันนั้นน่ะ
มีบทเรียนแล้ว
วันนั้นน่ะหาซื้อเขาหนางานมันบ่มี
อืมมื้ออื่นมื้ออื่นแม่ละหนึ่งมาอยู่ครับ
แต่ว่าแม่สัมพันธ์มันบอกว่าผู้ใดอยู่ไกลหนึ่งเขามาได้หลาย
<laughs> บ่ยากเลี้ยงเขาได้ให้ทั้งบ้านหนึ่งมาเพิ่น
ไม่ไม่มีความรู้สึกผิดจะได้ว่าอย่างไร
<laughs>
ถ้ารับปากแล้วเก็บบ่ได้เลยมีความรู้สึกผิดแน่
แล้วก็ข้างหลัง
แต่ว่ากับข้าว
ข้างหลังจะสองสามหลอดประมาณนี้
ข้าวมีอยู่
ผลดิ้นตัวนี้
กับแกมเลยได้หมด
ตอนนี้ก็
เอาสู่ทอน้ำหมันมาฝากเนี่ย
ฝนลิ้นบ่นั่นสั่นแล้วฝนลิ้นมานะว่าหั่น
ฝนได้ไหมฝนเพราะว่าหน้ามันตกมื้อนี้ล่ะมื้ออื่นจังบ่ตกมันค่อยสิได้เล่นดี
<laughs> พวกผมก็บ่ได้ซ้อมตัวเนาะ
ซ้อมบ่เป็นหยังดอกเก่งแล้ว
<laughs>
ลูกชายก็เก่งเนาะ
เก่งเลยนะหลงสิ้นอยู่อยู่เสียเอาดวด ศูนย์ศูนย์
คนเดียวอยู่ใกล้ๆห่างกันนักกัน
<laughs>
ศูนย์ศูนย์นั่งซื้อมือกันลงอ่ะนะ
บางเที่ยเฮากับประมาบางเที่ยเฮาก็ตื่นจังซี่
ใจ
ครับ บางเที่ยสมาธิบ่มีจังซี่มันก็เลือบหลงไป
ย่านพิษเท่าใดให้พิษ
ครับแม่นครับ
ย่านที่ว่าสิเฮ็ด
โอเคนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงไว้สำนีกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะวันนี้ครับแอดมินเขากับมาหอดจอดถึงแล้วผู้ใดมาจังได้เสือเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า
ผู้ใดบ้า
เสือ เสือเต็มรถ
ผู้ใดบ่มาบ่ได้เสือเด้อ
โคจเนอร์บ่ นะครับเฮ้ยรถใหม่เพิ่นแหมรถใหม่แอดมินเฮาแหมครับพี่น้องเจ็ดห้าแหมเลขทะเบียนรถตรงๆงวดบางหันนี่แหมบ่บอกหมู่แหม
เอาผู้เดียวเลย
เอาผู้เดียวแหม
เอาคนเดียวยัดหมอกก่อน
นะครับอบอุ่นดีใจแห้งนะครับมื้อนี้มาหาลูกหาเต้านะครับ
มือสิมีมาสมทบอีกหลาย
มื้ออื่นก็สิได้ยินข่าวว่าแม่
แม่ว่า
แม่ชวีวันกับมาครับผมแม่นี่ครับแม่สำอางครับผม นะครับ แล้วก็
เป็นได้
แม่อยู่เฮือน ยายพวกหน้าพวกปากนี่เพิ่นก็สิมา
มาหลายกว่าเก่าอีก
นะครับ
มาหลายกว่าเก่า
ดีใจดีใจนะครับ ขอพระนาใหญ่ฝนตกให้มีฝนมื้ออื่นนะครับตอนนี้ลิ้นปอกๆแล้วไปแม่บัดที่นี่โอเคครับพี่น้องยินดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ